กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาส และก็เล่าเรื่องผีแบบมีคลิปเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของสาวน้อยคนหนึ่งนามว่าวาเลนติน่าณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่เปรูก็มีการจัดนิทรรศการอยู่บ่อยครั้งซึ่งในทุกๆครั้งก็จะมีเด็กๆจำนวนมากมาเที่ยวชมกันอย่างไม่ขาดสายแน่นอนว่าเมื่อมีเด็กมากขนาดนั้นมันก็เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งเช่นกัน และครั้งนี้ก็เป็นคราวซวยของเด็กสาววาเลนติน่านั่นเอง เธอได้เข้าไปถ่ายรูปในบูธสติกเกอร์ และก็เกิดเหตุการณ์ไฟรั่วเนื่องจากมีสายไฟเส้นหนึ่งแตะอยู่ที่พื้นเหล็กในบูธ ทำให้เธอเสียชีวิตภายในตู้ถ่ายสติกเกอร์แห่งนั้น หลายปีต่อมาเรื่องราวของเธอก็ค่อยๆเลือนหายไป แต่ทว่าอยู่ดีๆคืนหนึ่ง กล้อง ซี ซี ที วี ก็จับภาพบางอย่างในจุดที่เธอได้จากไปเอาไว้ได้ จากภาพจะเห็นเป็นเด็กคนหนึ่งวิ่งไปมาด้วยความเร็วสูงเหล่าพนักงานต่างก็คิดว่านั่นคือวาเลนติน่าท่านผู้ชมล่ะคิดยังไง แน่นอนผมว่าต้องมีคนคอมเมนต์ว่า นี่มันผีเดอะแฟลชชัดๆ เรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของหญิงสาวนามว่าแคทลีนในตอนนั้นเธอประสบอุบัติเหตุจนได้รับบาดเจ็บบริเวณต้นคอ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วเธอก็ต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านสักระยะหนึ่ง ในตอนนั้นเองเธอก็ได้เจอกับอะไรแปลกๆ
Oh my god.
ตอนแรกเคทลินก็ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ อาจจะมีใครบางคนงัดบ้านเข้ามาแต่ทำไมประตูมันถึงเปิดเองสองบานภายในเวลาเดียวกัน ในขณะที่เคทลินกำลังงงอยู่นั้นผ่านไปไม่กี่วัน ก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้ง แต่ทว่าคราวนี้เธอก็พกไม้ตีกอล์ฟเพื่อไว้ป้องกันตัวเพราะว่ามันอาจจะมีคนงัดเข้ามาในบ้านของเธอจริงๆก็ได้ เหตุการณ์มันก็เหมือนคราวที่แล้ว ประตูเปิดพร้อมกันสองบาน ก่อนที่จะปิดใส่หน้าเธอ หลังจากที่โพสต์คลิปลงไปหลายๆคนก็เชื่อว่าห้องเธอนั่นแหละที่มีผีมากกว่าที่จะเป็นคนเป็นๆงัดบ้านของเธอเข้ามา ท่านผู้ชมคิดยังไงห้องของเธอมีผีสิงจริงงั้นหรือ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามางัดบ้านเธอจริงๆเรื่องสุดท้ายของวันนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งนามว่าแมรี่โฮ เธอเป็นลูกสาวในตระกูลที่ร่ำรวยตระกูลเศรษฐี แต่ทว่าวันหนึ่งเธอกลับตกหลุมรักกับหนุ่มรับใช้ในคฤหาสน์ต่อมาเธอจึงตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้านเพื่อไปแต่งงานกับชายหนุ่ม แต่ทว่าไม่ทันก็โดนพ่อของเธอจับได้ซะก่อน เขาจึงนำเธอไปขังไว้ในห้องแบบขังลืมซึ่งไม่นานนักเธอก็จากไปต่อมาคฤหาสน์หลังดังกล่าวก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในปัจจุบัน และหลายคนอาจจะคิดว่าผู้คนที่มาเยี่ยมชมนั้นมาดูว่าสิ่งก่อสร้างมันงดงามมาดูเพื่อความสวยงามแต่ทว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ มาเพื่อลองของกับแมรี่และหาประสบการณ์ขนหัวลุกกันซะมากกว่า คู่สามีภรรยาคู่นี้ก็เช่นกัน ฝั่งสามีเมื่อได้รู้เรื่องของแมรี่แล้ว เขาจึงนึกสนุกลองของโดยการเรียกชื่อของเธอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปที่ห้องของเธอ และก็เรียกชื่อเธอ ก่อนที่จะจับภาพนี้เอาไว้ได้ ดูเหมือนว่าจะมีเงาอะไรบางอย่าง เดินวนไปวนมาอยู่ในห้อง และหลายคนก็ตั้งคำถาม ในเมื่อเห็นเงาขนาดนี้แล้วทำไมไม่เข้าไปเช็คดูในห้องเลยล่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็คอมเมนต์ตอบมาว่า ก็เพราะว่าทางคฤหาสน์ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในห้องนั้นนั่นเอง ว่าแต่ถ้าห้ามไม่ให้ใครเข้าแล้ว แล้วเงาข้างในล่ะ มันเป็นของใคร อาจจะเป็นของแมรี่จริงงั้นหรือ หรืออาจจะเป็นแค่คนที่ได้รับอนุญาตเข้าไปทำความสะอาด แต่เท่าที่ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ เพราะมันเป็นการเดินวนไปวนมามากกว่าการทำความสะอาด ท่านผู้ชมคิดยังไง คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมผมใส่หมวกนะครับ ไฟมันส่องตาผมเวลาผมอัดคลิป แล้วผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เป็นทุกครั้งนะครับ แต่มันจะเป็นบ่อยในตอนที่ปิดไฟ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ต้องปิดไฟอยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เจ๊